สวัสดีจ้าพี่น้อง เฮ้ยแฝดตัวน่ะแฝดคนละฝาแล้วนะ
แฟน
ใส่ใส่ยืนดูยืนเทียบดู
แฟนผี
โอ้ยมันมืดต้องไปทางนอก
แฟนผี
อ๋ออันนี้
สวดเขาไม่ให้ใส่ยังสั้นอ่ะ หมวกอะไร
<laughs> นี่ <laughs> ขันว่านะขันมานะเบิ่งจะแม่นคือหย่อยข้างนอกมานะเนาะ ทรงทรงสไตล์บ้า
อุ้ย เอา
เอามา
ไปซื้อของมาที่จะบอกให้
ยกมาพี่จะถ่ายคลิปให้
มันจะเปื้อน
เอา ต้องใส่รองเท้าอันนั้น
เขารองเท้าเขาอยู่ข้างบน ไปละพี่น้อง เอาเกือบหัว
รองเท้าเอาหรือยังไป
รองเท้าอยู่ข้างบนค่ะ หยิบมาอีกก็ได้มาว่าคือขาคือเท้าไถแขน
ไหน
เขานี่ ไปเอาครีมออกมาอีกสอง
เนี่ย
แขน แขนเท้าดีไปตอนไหน โอ้ กระเป๋าปูคือว่าเท่แท้ดอกนี่
นี่แล้ว ยิ่งนกไก่ของถือเคยตามีเห็นหง
เอา เปิดดาวรถหน่อยสวด พี่น้องมาสิพาไปเบิ่งอันนี้ บักแต่เอาพอมันเหลืองแล้ว
มันหน่วยใหญ่บ่ล่ะ
มันสิใหญ่อยู่เด้เขาอัน นี่บักแตงจ้ะอันมือลงมาจากกรุงเทพเนาะจังไดอันย่านน้ำท่วมเพิ่นก็เอาอันถ้วยนั่นล่ะ เอามาห้องไว้ มาที่เนียน จังไดน้ำพัดถ้วยนี้ เอากระเบื้องเอามาห้องวะนี่ พอมันแตกดอกอยู่เด้แต่ว่าข้าเจ้าว่าให้ลิดอกมันออกจงไว้แค่หน่อยๆ
โอ้ยเคยจะเป็นนางมันก่อน
เอา นี่มะเขือเล่นก็เกิดเอง พริกก็เกิดเองวะดิ
เกิดว่างว่ามาล่างคุยล่างนี่นี่นะ
เออฮันนี่
ไหนของพี่
ฮันนี่เอาพริกสองต้น
ไหน
ฮันนี่ พริก เอาผักแพรวมาใส่พ่อดินแดงๆนี่บุกท้องซ่าผักแพรว
อ๋อนั่นเหรอพริก
เอาผักแพรวมาเสียบ
ว่าทุ่มที่นี่มึงขั้นหื้อ
เอา
มะเขือ
มะเขือเล่น
เสียบไปกินท่าเหนือเมื่อมะเขือแป๊บเดียวเมื่อวานนี่หน่อยหน่อยนี่น่ะ
แล้วอีกจักสองมือกันเหลืองแล้วกระแดงแล้ว
เมื่อวานเมื่อวานนี่เขานำหาหน่วยนี่เมื่อนี่ แปดหน่วยแล้ว
ก็หะ ก็แปด ใส่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดหน่วยนับได้หอดแปด
มา ใช่ อันนี้หน่อยดี
แปดที่ใส่แปดที่ส่วนไอ้พอยขนาดไปเจ็ด
เก้าหน่วย เอากระป๋องเล็ก
สองสี่หกเจ็ดอ๋อ
นี่
แปดเก้าหน่วยเออเก้าหน่วยส่วน
แปดพี่น้อง ใส่มายืนมายืนรถพี่ดู มายืนรถที่ไทย <laughs> ปูไปเถอะปูหัวหลาน
สมส้มครับ
เอาหันหน้ามา เร็วๆสิเฮ็ดปก หนึ่ง สองสาม <laughs> เอาหมวกออกเนี่ยมันหนาดำมันไม่เห็น อันหนึ่งสอง ดีดี <laughs> เอ้ยกี่หายก็ออกกล้องเลย
ว่ายังไงตัวจริงงามอยู่
เฮ้ย ไปไปเอาของอยู่ทั้งเฮือน
ไปเอาไปย่างไปก่อน
ไปไปไปย่างขึ้นไปเอาพวกแนวเห็ดมาไล่น้ำเด้อ เก็บ
เอาอยู่นี่มันบอกออกไปคนเลยเหรอ ไม่คืออะไรบอก
เฮ้ยไงนี่แหละเก็บเอาแนวเห็ดมาไล่แหละนี่โอ้ยคุณย่ามาเดี๋ยวเพิ่น <coughs> แล้วสิได้เอารถขึ้นไปใส่ อันนี้เห็ดมาไล่เนาะพี่น้องเพราะว่า มีมาลัยอีกพวงหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำกับสีผ้ากัน ไป แลกเงิน
คือบ่ลุกขึ้นมา
แล้ว วนกะลีน เอาไอ้พลอยซื้อมาเบิดแล้วบ่ซะ
ลุกเลย
ในกระเป๋าไอ้พลอยกระเป๋าไง ที่ไอ้พลอยซื้อมาเฮือนผู้ว่าเบิดแล้วบ่ค่าตะไคร้ค่าตะไคร้ไหม เบิดแล้วบ่ บ่
หึ ไปใช้กล่องมันบ่ออกมา
เอ๊ะกางเกงเสื้อ
ไปเอามาตบออก
อันนี้เขากับว่าได้แกะถุงออกกันเนาะ ไฟอันนี้
ยัง คิดนี่ครับ
เมื่อวานไฟตัวนี้แล้วมันอยู่ในห้องซุปลาเปิดไว้วันนี้
เออ
แล้วว่าเอ้าเพิ่นคือบ่ได้เฮ็ดเชื่อมกันเบิดหลังเทไฟหลอดตัวนี้
ไฟหลอนนี่ห่วงแมงบ่
อือ
อันนี้หน่อยซุ่มเปิดพัดลมมาผ่าสู้เบิ่งเบิ่ง
ฮะ
นี่หน่อยซุ่มเปิดพัดลมมาผ่าสู้เบิ่งเบิ่ง ไปพวกเขาไม่จบเขาไว้ก่อน
จักแล้ว เออโอ้โอ้โอ้ แล้วพี่น้องมื้อนี้ฝนตกทางเละเป็นเละ ล้างรถมากอะคือเก่า ขี้ตมเนาะพี่น้อง แล้วอีกอย่างคือ หม้องจอดรถเฮายังบ่ได้เฮ็ด มันแค่เป็นผาสะแล่นผากั้งมันเวลามันสาดมันหยังก็เข้าถึกรถคือเก่าแต่ว่ามีผาคลุมอยู่ แต่ว่าก็เปื้อนคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวแคสิไปเอา โอ้ย เอาน็อตออกก่อนรถขี่ไปขี่มาหงายเหยียบหัวอีก ก็จะสิเอารถขึ้นมาใส่ของก่อนนี่ก็ พร้อมออกเดินทางแล้วพี่น้อง เอาของก็คือเอา พวกอ่า นี่ตะกร้ามาลัยเนาะ เพราะว่าของอย่างอื่นก็เอาไปเบิดแล้วเหลือแต่ไปซื้ออันนั้นให้น้องมานะ ซื้ออีหยัง ขาขาตั้งอันกล้องอะนะพี่น้องที่มันมีไฟนำอะนะ เปิด เนี่ยรับรถไปสักก่อน หิวข้าวอะไรยังไม่ได้พากันกินข้าวอยู่พี่น้อง ว่าสิอด อดใจพากันไปกินอ่า พวกตับบักหุ่งปิ้งไก่อยู่กสิณ ไฟไฟโต๊ะ ตึ๊ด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  ไป ว่าสิไปกินตับบักหุ่งปิ้งไก่อยู่พู้นกสิณพู้น โอ้ยผักกระจองคืองามแท้
ที่ไอ
ที่ยากับซุ้มน้องน้ำขิงแปวมื้อนั้นล่ะ
นั่นแหละไปก้นมาใส่ทอเบิ่ง
ป๊าดมันเนี่ยเนาะแม่
<laughs> แต่ว่าพันได้เบิ่งเพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่า เขาปลูกไปแล้วมันสิมีเพี้ยลงแล้วมันก็สิตายเฮ็ดจังไดสิแก้ไขจังไดหั่นนะ บ่ได้เข้าไปเบิ่งอยู่
เอากลับบ่แม่แม่ที่ มีความรู้เรื่องนี้ก็ปลูกจั่งใดที่แบบบ่ให้ผักกันจองตายแม่นบ่เพราะว่าปลูกไปละ
อืม อืม ไปปลูกใส่ท่อแล้วก็เอาใส่คู่ก้นหากใส่คู่แล้วเอาลงใส่ท่อแล้วก็มีน้ำแต่ว่าเพี้ยมันลงนี่มันสิตายทันทีเพี้ยแดงๆน่ะ
อืม
อืม
มันมันมีวิธีแก้ไขบ่พี่น้องคันแม่แม่ท่านไหนหรือพี่น้องที่อยู่แถแถภาคอีสานเฮาที่ว่าฮู้วิธีก็คอมเมนต์บอกแคปแหน่เด้อ
ที่ปลูกอยู่ในท่อ
แม่นย่าเพราะว่าย่าเพิ่นเป็นคนมัก อ่ามักผัดผักกันจอง
เออก็มักแล้วก็มักปลูกแล้วก็มักอันนี้
มักปลูกมักกิน
เอาขอโตไปวัดอีกก่อน
สำหรับพี่น้องใส่คลิปนี้แค่กสิขอฝากสำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่จ้าอันนี้ก็สิพากันเดินทางก่อนพี่น้องสิออกเดินทางแล้ว